ช่วงนี้นะคะจะพาไปดูเรื่องราวดีๆที่จังหวัดปัตตานีนะคะที่เกิดขึ้นหลังจากหนุ่มวิศวกรเอลลิสนะคะกับอลิเซียค่ะซึ่งเป็นพยาบาลสาวชาวอังกฤษนะคะวัย ยี่สิบ จากช่อง YouTube เอลลิส ดับเบิลยู อาร์ มาเยือนประเทศไทยแล้วก็ตัดสินใจค่ะในการที่จะนั่งรถไฟชั้น สาม ไปเที่ยวจังหวัดปัตตานีนะคะภายหลังที่คลิปวิดีโอได้ลงช่อง YouTube ไปนะคะก็ปรากฏว่ามีคนให้ความสนใจเข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ก็ชื่นชมนะคะว่าจังหวัดปัตตานีนั้นเป็นเมืองหนึ่งในไทยที่น่ามาเยือนค่ะซึ่งเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยไว้นะคะผ่านเพจ Facebook โจมันธนีว่ามียูทูบเบอร์รายหนึ่งชื่อเอลลิสหนุ่มวิศวกรกับอลิเซียพยาบาลสาวชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ กว่านะคะจากช่อง YouTube เอลลิส ดับเบิลยู อาร์ ได้ตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยนั่งรถไฟชั้น สาม ไปเที่ยวที่จังหวัดปัตตานีโดยเจ้าตัวก็ระบุก่อนเดินทางนะคะมีคำเตือนมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นอย่าไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะอันตรายมาก
อืม
ถ้าคุณไปคุณต้องระวังมากๆอย่าไปเดินซีซัวในเขตพื้นที่เสี่ยงนะคะไม่ควรออกมาตอนค่ำแล้วก็หรือแม้กระทั่งประโยคที่พิมพ์มาว่าครั้งสุดท้ายเราเห็นคุณขึ้นรถไฟแล้วอยู่ๆดีๆนะคะก็หายไปหลายวันเราคนไทยก็เป็นห่วงจริงๆนะนึกว่าเกิดเรื่องกับคุณแล้วและนี่คือสารพัดคำเตือนจากผู้ชมชาวไทยที่โพสต์เตือนเข้ามาแต่ด้วยความที่ทั้งคู่นะคะเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ชอบที่จะท่องเที่ยวในไทยแบบสัมผัสวิถีชีวิตชนบทนั่งคุยกับคนท้องถิ่นกินอาหารท้องถิ่นพวกเขาก็น้อมรับคำเตือนนะคะแต่ก็เลือกที่จะมาสัมผัสกับจังหวัดปัตตานีด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ
แต่เมื่อได้มาเยือนนะคะ ต้องบอกว่าทั้งสองคนก็ได้มีการทำคลิปออกมาลงในช่อง แล้วก็เปิดเผยค่ะว่าการได้มาปัตตานีครั้งนี้เนี่ยนับเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมาก ทั้งผู้คนทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย สถาปัตยกรรมบ้านสไตล์ไทยผสมจีน ดูวินเทจโบราณ แถมเจ้าของก็ยังเปิดให้เข้าชมฟรีด้วย หลงไปเจอกรุ๊ปทัวร์ของผู้สูงอายุด้วยนะคะ เห็นบอกว่าบรรดาแม่ๆเนี่ยต่างก็เอ็นดูฝรั่งน้อย
ค่ะ
เลยให้มาจอยกรุ๊ปทัวร์ไปด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
บรรดาแม่ๆก็หนีเขาเรียกว่าหนีบเนี่ยเหน็บเนี่ยที่เราเรียกกันนะคะ
อา
เหน็บแอลิสแล้วก็อลิเซียไปด้วย
แซวใช่ไหมอืม
นั่งรถทัวร์ไปตามจุดต่างๆ
จ้ะ
แล้วก็แถมยังชวนทั้งคู่เนี่ยร่วมกันถ่ายรูปเซลฟี่ซะจุใจเลย ทุกจุดชมวิวก็ทำเอาเอลิสทั้งมึนทั้งขำทั้งฮาในความน่ารักของคนไทยที่มีให้นะคะ
อืม
ซึ่งพี่โจเจ้าของเพจ Facebook โจมนธานีก็บอกนะคะว่าหลังดูคลิป YouTube ของเอลิสจบก็บอกตรงๆค่ะว่ารู้สึกภูมิใจแทนพี่น้องชาวปัตตานี เพราะว่าปัตตานีเนี่ยเป็นดินแดนที่ถูกคนไทยจำนวนมากมองภาพเป็นลบว่าอย่าไปเพราะว่าสถานที่แสนน่ากลัว แต่จริงๆแล้วกลับเป็นจังหวัดเล็กๆที่อบอุ่น ภูมิทัศน์สวยงามร่มรื่น บ้านเมืองสะอาด ถนนหนทางที่เอลิสถ่ายมาก็เนียนมากค่ะ ไม่เห็นขยะเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ส่วนชาวปัตตานีที่เอลิสพบเจอก็ใจดีและก็อ่อนโยนมากค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่พี่โจเจ้าของเพจ Facebook โจมันธนีได้บอกถึงความประทับใจที่สุดก็คือการเห็นเอลลิสนะคะได้ถ่ายวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันของสามศาสนา เพราะมันคือสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติบนพื้นแผ่นดินไทยใต้ร่มเงาพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่ถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างดีนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะก่อนหน้านี้ก็มีคนเตือนเนาะอย่าไปเลยอ่าแล้วก็เข้าใจว่าความหวังดีนะของคนไทยที่อาจจะมองภาพลักษณ์ผ่านทางสื่อต่างๆที่ออกไปนะคะแต่ว่าทั้งสองคนก็ตัดสินใจในการที่จะมาพิสูจน์ความจริงว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะที่จังหวัดปัตตานีก็ต้องบอกว่าไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะคะกลับประทับใจอืมก็
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ประทับใจมากแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้เราได้ดูกันด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะแล้วคนไทยล่ะคะคนต่างชาติมาเที่ยวแล้วคนไทยก็ต้องมาเที่ยวด้วยนะคะจังหวัดปัตตานีต้องบอกว่ามาแล้วประทับใจแน่นอนค่ะ
อืม